สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับผมกับรายการใครๆก็เข้าครัว วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม ที่ชื่นชอบเกาหลีเป็นพิเศษมาทำอาหารเกาหลีกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่เกาหลีจ๋านะเป็นเกาหลีสไตล์ผมนะครับเราจะทำซุปกิมจิกันดูส่วนผสมเลยครับ โอเคครับซุปกิมจิก็ต้องมีกิมจินะครับกิมจิผมใช้เป็นสองอย่างวันนี้ผมมีกิมจิผักกาดขาวนะครับแล้วก็กิมจิหัวไชเท้าให้มันแบบได้ คือว่าไงรสสัมผัสที่แตกต่างและหน้าตาที่ดูดีด้วยนะครับโอเคกิมจิ2อย่าง มีน้ำสต๊อกไก่นะครับผมมีเกลือมีเบคอนนะครับเบคอนอันนี้เป็นเบคอนรมควันนะครับ smoke มาแล้วมีกลิ่นไม้นิดนึงนะครับผมมีมิรินแล้วก็มีน้ำมันงานะครับผมบอกแล้วว่าเป็นสไตล์ผมโอเคครับ ตอนนี้ผมใช้ saucepan หรือว่าหม้อด้ามนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนเลยเดี๋ยวเราจะเอาเบคอน smoke ของเราลงไปเจียวนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันเลย นะครับน้ำมันจากเบคอนจะออกมาเอง โอเค ชวนคุยเพราะรอให้ หม้อมันร้อนนะครับตอนนี้ผมเอาเบคอนลงไปเจียวเลย โอเคครับ ยังไม่ต้องไปคนมัน ปล่อยมันไป ให้มันคายน้ำมันออกมาก่อนเพราะตอนนี้คนไปก็เละฮะก็แหลกไม่มีอะไรต้องให้น้ำมันมันออกมานิดนึง หรือถ้าใจคอไม่ดีกลัวมันไม่ออกก็ เอา น้ำมันหล่อลงไปหน่อยก็ได้แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเบคอนมันก็มันไปแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมน้ำมันมันออกแล้ว สักครู่เดี๋ยวเราจะเขี่ยมัน โอเคครับตอนนี้ผมเริ่มขูดละผมเจียว ผมจะเจียวเบคอนให้มัน ค่อนกรอบเลยอ่ะดังนั้นน้ำมันมันจะออกมาเยอะมากมันจะคายน้ำมันคายน้ำในเนื้อของมันออกมาเพื่อให้ตัวมันกรอบสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำก็คืออย่าให้หม้อไหม้นะครับขูดก้นกับขอบมันดีๆ นะครับ เพราะว่า ถ้ามันไหม้เนี่ยรสชาติอย่างที่ผมพูดย้ำทุกครั้งนะถ้ามันไหม้ในหม้อแล้วรสชาติมัน สิ่งเดียวที่คุณผู้ชมทำได้คือเปลี่ยนหม้อ นะครับเพราะรสชาติมันจะตลบอบอวนปั่นป่วนอาหารคุณผู้ชมแน่นอน โอเคตอนนี้เบคอนเราเริ่มกรุบกรุบแล้วครับเริ่มกรุบกรุบแล้วแล้วก้นหม้อก็เริ่มมีคราบเบคอนติดแล้วผมต้องขูดมันคุณผู้ชมไม่งั้นไหม้แน่ โอเคครับ มันเริ่มได้จุดที่ผมต้องการแล้วต่อจากนี้ไปผมจะ เอากิมจิลงไป รวนกวนๆนิดนึงนะครับ ผมเริ่มจากไชเท้า ซอสแดงลงมาเลย กิมจิที่เวลาเอามาทำคุณผู้ชมต้องชิมก่อนนะแต่ละที่รสชาติไม่เหมือนกันนะครับ บางที่เผ็ดมากเผ็ดน้อยอย่างของผมเนี่ยหน้าตาดูไม่ค่อยจะเรื่องเลยแต่ว่า เผ็ดค่อนข้างเผ็ดรสจัด อันนี้ผมผัดนิดนึง ให้มันได้กลิ่น แล้วตอนนี้แหละคุณผู้ชม ผมจะลง มันงานิดนึง คือน้ำมันงาเวลามันโดนความร้อนมากๆแล้วอ่ะกลิ่นมันจะหายผมก็เอาแค่นิดหนึ่งลงไปส่วนหนึ่งก่อนให้มันซึมมันหอมมากคุณผู้ชมชอบจริงๆเลย โอเคหลังจากนั้นผมลง น้ำสต๊อกไก่ ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณหนึ่ง ตอนนี้ผมเร่งไฟละ เพราะว่า ผมไม่ได้ต้องการจะเคี่ยวเอาความเป็น น้ำกิมจิอะไรออกมานะผมอยากให้มันยังคงความเป็นกิมจิอยู่ในขณะที่น้ำซุปก็มีรสชาติของตัวซอสแดงของเขาคุณผู้ชมที่ชอบอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเป็นพิเศษนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเชี่ยวกว่าผมเยอะ คุณผู้ชมก็จะรู้ว่าอาหารเกาหลีเนี่ยเขาจะมีซอสตัวหนึ่งเป็นซอสแดงผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเขาจะแบบบางทีก็มาบีบกินกับข้าวเติมในอาหารทุกอย่างมันเหมือนกับเป็นบ้านเราก็คือเป็นเครื่องแกงอ่ะอารมณ์นั้นเขาก็จะมีของเขาอยู่คุณผู้ชมใส่ลงไปในนี้ได้ด้วยนะแล้วผมแนะนำให้ใส่ตอนที่ผัดอ่ะเอากิมจิก่อนจะเอากิมจิลงไปผัดนะ ผม ขูดก้นมันนิดนึงผมไม่รู้ข้างใต้มัน ไหม้หรือเปล่าใช่ไหม ทำมันเล่นไปคุณผู้ชมถึงจะอยู่ในน้ำอย่างนี้นะข้างใต้มันก็ไหม้ได้นะฮะถ้ามันร้อนจัดเกินไป ชิมก่อน เดี๋ยวรอให้เดือดก็โอเคแล้วครับ อันนี้ผมเร่งไฟแรงเลยแรงสุด ระหว่างนั้นเช่นเดิมสไตล์ผมทำไปคลีนไป ตอนนี้มีส่วนผสมอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะผมยังเหลือมิรินอยู่ มิรินมันทำมาจากเหล้าจริงๆมันเป็นอาหารญี่ปุ่นผมก็ทำให้สองชาตินี้เขาผนวกเข้าด้วยกันนะครับ รสชาติของมันเนี่ย แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกแต่ว่าหลักๆแล้วมันจะมีกลิ่นคล้ายๆสาโทเล็กๆนะเล็กๆคุณผู้ชมเพราะมันทำมาจากข้าวแต่ว่ามันจะมีความเค็มปลาแรมนิดๆเหมาะกับการทำอาหารมากอร่อยจริงๆดังนั้นคุณผู้ชมต้องชิมก่อนว่าซุปของคุณผู้ชมกิมจิของคุณผู้ชมรสชาติเป็นยังไงนะครับอาจจะไม่ใส่ก็ได้จริงๆผมชิมนี่รสชาติก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วแต่ผมอยากให้มันเป็นเกาหลีลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันที่มีกลิ่นอายของญี่ปุ่นเล็กน้อย <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะใส่รอให้เดือดนิดนึง โอเคครับผมลงมิริน นิดหน่อย แล้วก็ตั้งให้เดือดต่อไป ผมปรุงรสด้วยเกลือถ้าคุณผู้ชมต้องการให้เค็มผมจะไม่ใส่ พวกซีอิ๊วหรืออะไรเงี้ยรสชาติมันเฉพาะไปหรือบางคนอาจจะใส่พวก ซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นพวกคิโคมันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีรสเฉพาะก็ได้นะแล้วแต่ชอบแต่ว่าสาเหตุที่ใช้เกลือเพราะว่ารสชาติอย่างที่บอกครับมันจะเป็นรสชาติธรรมชาติ ให้ความเค็มแต่ว่าไม่ให้กลิ่นเฉพาะตัวจะดึงรสชาติธรรมชาติออกมา นะครับตอนนี้จริงๆเนี่ย มันก็ใช้ได้แล้วเพราะว่ามันมีความเค็มของเบคอนอยู่แล้วด้วยนะคุณผู้ชมต้องระวังนิดนึง โอเคครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมแอบชิมไปเล็กน้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยซุปกิมจิของเราตอนนี้ผมเอาลงจาน นะครับ หนีบที่มันเป็น เนื้อกิมจิกิมจิเบคอนเบคอนลงมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ กระซวกน้ำซุปลงมาทีหลัง นะครับ อันนี้โอเคประมาณนี้ โอเคครับ โอเคน้ำอีกหน่อยโหสีสันสวยงามมากเลยคุณผู้ชม ชอบชอบชอบ น้ำมันงาคุณผู้ชมโรยข้างบนเลย ให้มันดูแบบ มี texture นิดหน่อย และที่สำคัญผมแอบเตรียมไว้แล้วผมมีสาหร่าย คนเกาหลีก็ชอบกินข้าวกับสาหร่ายผมจะเอามา top ข้างบนคุณผู้ชม ให้มันดูแบบ ให้มันดูมีอะไรนิดนึง ฮะ อาหารฝรั่งเศสมีพวกผักสเปราต์อาหารเกาหลีเราก็มี สาหร่ายทะเล โอเคครับ ให้มันดู ยุ่งๆหน่อยคุณผู้ชม น่าทานแค่ไหนซุปกิมจิ ลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกาอะไรก็ไม่รู้สไตล์ผมครับ